สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวท่อนะครับของอ่าค่าย Apk นะครับไทยแลนด์นะครับเมื่อวานเพิ่งไปจัดมาเลยอ่าตอนนี้ใส่ของ Z สามร้อยนะครับ อ่าวันนี้จะมารีวิวเสียงท่อให้ฟังว่ามันจะลั่นแค่ไหน ผมมีปัญหารองเท้าผมป่ะ เสียงเดินเบานะครับ